สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันเช้าวันอังคารนะคะ เอาละค่ะ วันนี้กิจกรรมของเราไม่ยากเลยง่ายๆ ก่อนจะไปทำกิจกรรม วันนี้เรียนรู้เรื่องนี้ค่ะ เอ อวัยวะอะไรเอ่ยที่สามารถใช้สูดดมกลิ่นได้ อ่า อยู่บนใบหน้าของเรานั่นเองค่ะเด็กๆ อวัยวะนั้นคือ จมูก ไหนเอามือจับจมูกสิคะ นี่จมูกอยู่ตรงนี้ค่ะ อ่ะ จมูกภาษาอังกฤษเราเรียกว่า nose nose แปลว่าจมูก อ่า จมูกก็อยู่บนใบหน้าของเราตรงนี้นะคะ จมูกมีหน้าที่อย่างไรคะ จมูกมีหน้าที่ไว้ดมกลิ่นค่ะ อ่า ถ้าหากเด็กๆอยากทดสอบเด็กๆก็ลองหา อ่า สิ่งของที่มีกลิ่นเช่น แป้ง ดอกไม้ หรือกลิ่นอาหารลองสูดดมดูนะคะว่ากลิ่นที่เด็กๆได้กลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นลักษณะแบบไหน กลิ่นหอม หรือกลิ่นเหม็นนะคะ เอาละค่ะ นอกจากใช้ดมกลิ่นแล้ว จมูกยังใช้ไว้หายใจอีกด้วยค่ะ อ่า เราจะสูดลมหายใจผ่านทางรูจมูก เด็กๆลองทำสิคะ สูดลมหายใจเข้า ปล่อยลมหายใจออก อ่า เห็นไหมคะ นี่คือหน้าที่ของจมูก เอาละค่ะ จบเรื่องราวของจมูกแล้ว ทำกิจกรรมต่อเลยนะคะ กิจกรรมนี้เราเรียกว่า ขีดเส้นตรงตามจินตนาการ เด็กๆเตรียมสีเทียน เลือกสีที่เด็กๆชอบมาหนึ่งสี ลากเส้นตรงลงบนกระดาษ แบบนี้ค่ะ อือ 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 โอ้ง่ายมากเลยค่ะเด็กๆ เปลี่ยนสีได้นะคะ ลากอีกค่ะ อือ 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 นี่คือเส้นตรงนะคะ เปลี่ยนสีได้อีกค่ะ อือ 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 อ่า เสร็จเรียบร้อย เด็กๆจะทำแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ แล้วแต่เด็กๆชอบนะคะ ทำเสร็จแล้วส่งรูปภาพให้ครูดูด้วย จบที่กิจกรรมวันนี้สวัสดีค่ะ